สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะ เราเลิก ไว้อาลัยแล้วนะ นี่ดูโบน่ารักกระเป๋าที่คาดผมใหม่เขา ใส่ชุดสีชมพูเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แต่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เหลือ แต่งดวงตาที่บอกว่าหลังไว้อะไรเราก็จะแต่ง นี่ที่น้ำซื้อมาใหม่นะไอ้ นี่ว่ามันเป็น ยังไงนะคะ จะมาแต่งตาให้ดู โอเค เริ่มเลยละกันเนาะ วันนี้วันเสาร์ก็จะแต่งสีม่วงนะจ๊ะเพื่อนๆ ใช้อันนี้ นี่ ม่วงเข้มม่วงอ่อนแล้วก็ชมพู นี่นะคะ เราใช้หัวแปรงประมาณนี้ เราจะลงสี นี่เอาวันนี้เอาประมาณเอา3สีพอ เอาชมพูก่อนนี่นะ ก็แต้มชมพูลงไปเลย แล้วก็เขียนที่หัวตาค่ะ นี่ สองข้างเลย ต่อไปก็เป็นสีม่วงอ่อนตัวนี้นะ ต่อไปก็สีม่วงเข้มนะคะ นี่ตรงนี้ทำแบบนี้ด้วย ตรงเบ้าตานะจ๊ะ ส่วนที่เลอะลงมาแล้วก็ใช้แปรงปัดออก ปัดออกไปมันเป็นส่วนเกิน เนี่ยมันก็จะได้สีประมาณนี้ สีนี้ไม่ค่อยโดนเลยเนาะไม่ค่อยวิงอ่ะ นี่ใช้อันนี้ดีกว่า เห็นไหมน้ำชอบใช้อันนี้มากกว่า สีอันนี้จะโดนใจกว่าเยอะเลย โอเค ตามนี้ แล้วก็จะมี เม็ดนี่ เป็นดินสอสีม่วงนะ เขียนขอบตา นี่ สีม่วงจ้า เป็นไง อันนี้เราจะไม่ใช้สีดำ ตรงหัวตา ตรงหัวตาก็จะลงสีขาว สีขาวที่น้ำใช้ เป็นไง วันนี้ดูธรรมดาไปปะ ค่ะ ต่อไปเราก็ใช้สีขาวนะ ตัดตรงนี้ มันก็ได้เว้นระหว่างคิ้วกับ ตานะจ๊ะ เห็นเปล่า ดูสิวด้วย ยุบลงแล้ว ต่อไปเราก็จะติดขนตากัน อายแชโดว์ เอ้ย อายไลเนอร์ วันนี้มันจะเป็นเนื้อดินสอ นี่นะคะขนตา แล้วก็กาวติด รอให้มันแห้งแป๊บๆ ติดให้ชิดขนตาที่สุดนะจ๊ะ นี่ อ่ะ โอเคขึ้นมามั้งป้อง ค่ะ ต่อไปติดขนตาเสร็จสองข้างแล้วเราก็จะมาปัดขนตาล่างกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้แต่งตาโทนสีม่วงให้ดูนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วนี้สิกโปรง บ๊ายบายว่างๆมาที่พี่ดูใหม่นะจ๊ะ